อุ้ยตาย
ว่าเรามาเอาเลขนั่นละ
มาบาทเนี่ย ตัวเลขก็ได้แล้วนะคะสำหรับแนวทางตำราวันนี้ นะคะพี่น้อง เราเมียเดียว
ใช่แล้ว
<laughs> ยันทายแล้ว
เราบ่อยากให้ทายยังว่า เอา ทีมนี้หัวตะมา
เดี๋ยวนี้เราย่านกล้องแล้ว
เอาพี่น้องบาดนี้เข้าไปทั้งพุ่นบาดนี้ เปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุด
นะ
ตอนนี้แหละ
เออนั่นล่ะ
ในดอกนี่มาใส่นี่มันหอม
หอม แต่ว่ามันบ่เอาใส่ตู้เย็นลืมเอาใส่ถุงมันก็เลยเศร้า
เอ้าพ่อโชคชัยคือบ่เห็นพ่อโชคชัย
ขึ้นมาครับ
กินข้าวอยู่
ครับ
ได้แยกหน้าขึ้นมาเด้อ
ว่า เอา
แยกหนาขึ้นมาได้
เห็นในมองยุ่งกัดดิติ ไปเสริมมาหือได้บุ
หมองอื่นห่มหมดเด้หมองหน้าบ่ได้ห่มมันก็กัดหน้าซะยุ่งก็ได้
ตีงก็บ่ได้ติ
แม่น คันแล้วเกาตัวบัด คันแล้วก็เกาตัวบัดมันก็บาดแล้วบัด
หลวงพี่ออกหน้าคือครูพระครูนั่งองค์ซะเป็นหยัง
โอ้ยบ่ บ่ลูกบ่อยากดัง
เห็นบ่
แต่ว่าอหนานี่ดังแล้วเด้หลวงพี่
ลูกบ่อยากดัง บ่อยากดังแต่อยากสร้างอยู่บ่อยากดัง
บ่ดังแล้วแต่ว่าเพิ่นอยากเห็น
มันอยากเห็น
เห็นว่าพระต้งเป็นยังไง
พอดีแล้วมื้อวันพุธมาเบิ่งป้ายทะเบียนไหม
โอ้เมื่อวันพุธนี่
โอ้มื้ออื่นนี่บ่
มื้อ
มื้อฮื้อ
มื้ออื่นจะไปรับ วันพุธมาเอาเหล้าพอดีตัว
โอ้ยให้มาเบิ่งที่แรกหมู่นี่ <laughs> มื้ออื่น
เอา
เอาพร้อมแล้ว
ครับ
ครับ
กราบนมัสการ
ครับ
ครับเจริญพรเด้อโยมพ่อโยมแม่ มื้อนี้ก็มาตามแนวทางลาวเนาะ
ครับ
แต่ก่อนจะเอาแนวทางลาวเดี๋ยวลูกจะเว้าความฝันเสียงเลขเมื่อคืนให้ฟัง
ครับ เอาบาดนี้ เตรียมเด้อพี่น้อง FC เฮา
ส่วนอันนี้จะพูดถึงของรัฐบาลก่อน
โอ้ฝัน
เด้อฝันเสียงตัวเลขเมื่อคืน
โอ้ เสียงรัฐบาลมื้อคืนนี่บ่หลวงพี่
แม่น อันนี้เป็นของความฝันของเสียงเลขรัฐบาลเด้อ
ครับฟังเด้อพี่น้อง
ฝันว่าไปงานฌาปนกิจของปู่เพิ่นไปปู่เพิ่นมรณะ
ครับ
มรณะจากอยู่วัดใดก็บ่รู้จักดอกปู่เฒ่าปู่เพิ่นเฒ่าแล้ว
จ้ะ
ไประบาดนี่ไปในงานคนทั้งคนทั้งพระก็หลายว่าซั่นจากวัดอยู่ไสจากเพิ่นเป็นไผก็บ่รู้จัก แต่เขาเจ้าไทบ้านมันหามเพิ่นน่ะใส่ตะแค ตะแคนี่บ่แมันหามโลงนี่หามตะแค
ครับ
ให้เพิ่นนอนเทิงตะแคหามสี่คนน่ะหามมาจะไปขึ้นเมรุ ขึ้นเมรุแล้วบัดลูกเพิ่นนั่งลงไหว้เพิ่นกราบเพิ่นแล้วบัดเมื่อฮอดหน้าลูกเพิ่นเพิ่นตื่นเพิ่นฟื้นเอาง่ายๆเพิ่นฟื้น
จ้ะ
ฟื้นขึ้นมาเลยมาถามลูกว่ามากับไผมาจั่งใดมาอีหยังจั่งซี้นะเพิ่นถามเลยว่าก็มางานปู่นี่เอาปู่บ่ได้เป็นหยังว่าซั่นในความฝันเว้ากันนะ
ครับ
แล้วบาดนี้ตัวเลขนั่นคือเอาง่ายๆลูกเลยเหลียวไปเห็นนั่นตัวเลขอยู่ใต้แคใต้แคที่เพิ่นหามมันแคคือจั่งเตียงนี่ล่ะ
ครับ
หามสี่คนลูกเพิ่นน่ะนั่งลงมันเหลียวไปเห็นตัวเลขอยู่ใต้แคใต้แคเป็นเลข97อันนี้คือเสี่ยงตัวเลข19 197กับ93เมื่อคืนนี้
เสียงรัฐบาลไทย
เสียงรัฐบาลไทย
แม่น
มื้อวานนี่หลวงพี่นั่งเอาแล้ววันนี้มื้อนี้เลยมาฝัน
เมื่อคืน
มื้อคืนนี่มาฝัน
แม่นเมื่อคืนเสี่ยงตัวเลข
มาเสี่ยงแล้วก็เลยมาฝันเห็นตัวเลข79
97 97 79นั่นล่ะตัวเดียวกัน
ค่ะ
เดี๋ยวมาเห็น97อยู่ใต้แคตัวเลข อันนี้คือความฝันของเสี่ยงตัวเลขแนวทางรัฐบาล
ครับ
เนอะมันก็เลยตรงกับตัวเลขที่ว่าปล่อยไป เพราะว่าลูกเสี่ยงเมื่อคืนก็เสี่ยง197กับ93นั่นล่ะ
เห็นเลขอยู่ตะแค97
แม่นอยู่ใต้ตะแคคือมันสิ97ลงล่างบ่คือจังได
อยู่ใต้ตะแค
แม่น
มันก็เป็นไปได้คือกัน
ลูกก็น้ำเจ็ดอยู่แล้วพระปูแล้วก็น้ำเก่าอยู่แล้ว ที่จริงถ้าแม่นเรามรณะก็สิเป็น09หรือ07ไปจังซั่น
ครับ
อันนี้เราเพิ่นมรณะแล้วเราเพิ่นฟื้นก็ได้คิดว่าเลขจะบ่มีศูนย์อย่างนี้
ค่ะ
<coughs> เลขจะบ่มีศูนย์
พอปูฟื้น
แม่น
หลวงพี่เสี่ยงตัวใดก็จ้า
197กับ93
197กับ93
ตัวเลขที่ปล่อยไปนั่นละ
ค่ะ
อันนี้คือของรัฐบาล
อันนี้ของรัฐบาลเด้อ
บัดนี้ปู่เพิ่นฟื้นที่ปู่ที่ฝันเกี่ยวบ่ครับ
ฟื้นมาเว้านำเสยปู่ก็ได้ นี่คือของแนวทางความฝันเสี่ยงตัวเลขของรัฐบาล แต่ว่าก็มื้อนี้ก็สิมีลาวให้คือเก่านั่นล่ะ
ครับ
มันนี้ตำเล่าก่อนพี่
แม่น
เอาต่อไปแม่นตำลาวเด้อบาดนี้
ตำลาวเอาใหม่ดูมื้อนี้มันสิหลุดแต้มบ่มีไปไหม10 12เนาะ
ครับวันที่ 12
อย่าติด
วันเสียงคน
เดี๋ยว ยินบ่ ได้เว้าให้ ไปเอาเมื่อกี้ คุณนะ
สำหรับตำลาวมีตัวใดแน่หลวงพี่
540 แล้วก็ 51
540 51
ครับ ลาว เออ อันนี้ลาว พูดถึงว่าลาว
อันนี้ตำลาว
ครับ
มีตัวใดแน่ก่อนหลวงพี่
54 540 กับ 51
540 กับ 51
ครับ 540 51
ทางนี้หลวงพี่
540 กับ 51
นิมนต์ นิมนต์อันนี้นะครับ 540 กับ 51
เลขบ่มีเก้าบ่มีหก บ่ได้กลับหัวมื้อนี้
เลขน้อยลง
แม่น
โอ้ หน่อยตัวขันหลวงพี่มื้อนี้
ครับ
ง่ายอยู่ คันมันบ่มีเก้า 7997 เอามาเสี่ยงรัฐบาลลาว ตำลาว
ตัวมักตัวชอบของหลวงพี่ตัวใดวะครับ
54 ตัวเดียวเลย
54
ตัวเดียว
54 ตัวเดียวที่หลวงพี่
ครับ
บุ้ย
เป็นเลขขอภูมิหมดหลวงพี่
ครับ
ขอภูมิคือเก่านั่นล่ะ
540 โอ้ย เห็นตัวใดก่อนหลวงพี่ที่ไปนั่งขอ
คือเป็นหยังลูกคือมัก 54 เพราะว่ามันกันว่าแดงบ่แดง มันชัด ชัดกว่าทุกมื้อทุกเทื่อมื้อนี้
มื้อนี้ติครับ
ชัดจนนั่น จนสิออกแสงแหม
ขอเมื่อคืนนี่บ่ครับหลวงพี่
แม่น
เด่นกว่าหมู่
แม่น
54 จนสิออกแสง
แม่น
54 นี่บ่ครับ
แม่น 54 ตัวเดียว ที่มันฮูใกล้ๆ มันสิฮูออกเลยนะ
ที่ชัดที่สุดวันน่ะไป เกือบสิออกแสงที่หลวงพี่
รัศมีขึ้นกว่าหมู่
แม่น
คืออธิษฐานนี่ขอเที่ยวลาวแม่นบ่ครับหลวงพี่
ครับ
ข้ามโขงเที่ยวลาวนะครับ
นิมนต์ นิมนต์เอาไว้นี่บ่เว้าก็ได้ครับ มันจะอั้น อย่าเว้าแฮงเด้อ
ขออนุญาตเด้อหลวงพี่
มื้อนี้อย่าเว้าแฮงเด้อ
เพราะว่าเว้าแฮงบ่ได้ว่าซั่นเพิ่นว่า เดี๋ยวมันสิอั้นว่าซั่นเอา
ครับพี่น้อง 540 และ 51 ข้ามโขงเที่ยวลาวมื้อนี้เด้อพี่น้อง วันที่ 12 นะครับ 54 นี่เจิญที่ออกแสงดีครับหลวงพี่
แม่น
54 จนสิออกแสงว่าซั่น เดี๋ยวให้พี่น้อง
มาเด้อ มาเด้อ เอาพี่น้องแคปหน้าจอนะครับ 540
ค่ะ แคปหน้าจอเลย เด่นมากที่สุดคือ 54 สามตัว 540
มื้อนี้บ่มีเก้าบ่มีหก
น้อยตัวเลขมื้อนี้
โอ้ย มื้อนี้คือคักแท้
สี่คู่เป็นแขน
แขนๆ มันบ่หลวงพี่
แม่น
แขนแขน 54 เป็นตัวเด่น
มื้อนี้จังมันมื้อปั้นคูณปั้นอีหลีเนาะหลวงพี่เนาะ
เอาลองเบิ่ง ลองเบิ่ง หามีทุน
ครับ
เออ
มื้อนี้ปั้นคูณปั้นเด้อพี่น้อง มื้อก่อนมื้อนั่นบ่แม่นครับ มื้อนี้แม่นแท้แล้ว ปั้นคูณปั้นเอาโลด